สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ้า สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์เนาะ ยายทุ่มหด หด หดคะน้าก้อนพี่น้อง อืม ยายทุ่มซื้อคะน้ามา มาวานไว้ ยายทุ่มหดคะน้าก่อน จักสิเกิดบ่บุนี่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ ซื้อคะน้ามาปลูก มาวานไว้นะ ซื้อคะน้ามาวานไว้ เอฟ ซี อาจจะบ่เห็นยายทุ่มเด้อ เพราะว่ายายทุ่มอยู่ด้านข้าง วานคะน้าค่ะ ว่าสิไปเอาขี้หมู เอา ซื้อขี้หมูน้ำเพิ่นมาใส่อยู่ค่ะ มีห้อย มีห้อยเด็กๆพร้อมได้เดี๋ยวนี้ มีห้อยเด็กๆอยู่อยู่บ้านนี่ละ สี่ห้าตัวอยู่นี่ วานคะน้า วานคะน้าไว้ถ้าเก็บกินพี่น้อง มีผักโขมอยู่ ผักโขมก็มียายทุ่มสิเอา ตัดไปวัด ผักโขมก็คือผักโขมบ้านเฮาล่ะ ผักโขมเพิ่นเอิ้นผักโขมเนาะ แต่ว่าทาง อื่นเพิ่นสิเอิ้นว่างใดบุนี่ยายทุ่มกับบ่ฮู้คือกัน แต่ว่ายายทุ่มบ้านยายทุ่มเอิ้นผักโขม ย่านย่านแม่นหญ้านี่เกิดก่อน ย่านแม่นหญ้าเกิดก้อนผักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ฮะ หญ้าหลาย หญ้าหลายคักหลายเนี่ย ขนาดเพิ่นน่านเกิดเนาะพี่น้อง ขนาดเพิ่นเกิดยาก แต่ว่า ยายทุ่มก็มาปลูกคือเก่า ว่าสิว่านผักบุ้งอยู่ทางพูน มีสุกอย่าง มีพริก มีบักฮุง ยายทุ่มปลูกไว้ค่ะ เอฟ ซี จ้ะ แต่ว่าจักสิได้กินบ่ได้กินถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ผักนางตูก็มี <laughs> ตะไคร้ก็มี ปลูกไว้ก่อน อันนี้ไปตักน้ำแต่ในสาใหญ่ได้มาหดนี่ เพราะว่า น้ำในสาหน่อยมันมีอั่น ขี้ฝุ่นหลาย มันตัน หูบัว อยู่พี่ค่ะ หดผักก่อนเด้อหดผักพริกก่อน โอ้ย ร้อนร้อนร้อนค่ะ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ขนาดบ่แดดเด้นี่ เอฟ ซี จ้ะ โอ้โหโหโห สวัสดีนะคะ ยายทุมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ